ชำกล้าไม้จังหวัดสุรินทร์ครับไอ้นี่อยู่ที่ เป็นของกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ อยู่ที่อำเภอรัตนะครับนี่ครับออฟฟิศก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เยอะมากเลย พันกล้าไม้ต่างๆ เนี่ยกะสี่คนในกะได้คนละสี่ร้อยสองร้อยต้น หนึ่งสองสามสี่สองหกร้อยต้นครับเป็นแปดร้อยรวมผมด้วย สรุปคือไม่ได้เลยสักต้น กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ Esan Thailand สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมกล้าไม้ครับ กล้าไม้โครงการหรือกิจกรรมเพาะชำกล้าไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว จำปีงบประมาณหกสาม สถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดสุรินทร์ครับไอ้นี่อยู่ที่ เป็นของกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ อยู่ที่อำเภอรัตนะครับนี่ครับออฟฟิศก็จะอยู่ตรงนี้ครับนี่เห็นอยู่ เข้ามาก็จะเห็นป้ายบอกเนี่ยครับ เนี่ยเขาจะมีป้ายบอกการติดต่อขอรับกล้าไม้ครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็พี่เป็นที่นั่งเล่นครับ เป็นที่นั่งรอ ลงทะเบียนขอพันธุ์กล้าไม้นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป ถามข้างในครับเจ้าหน้าที่เขาอยู่ข้างในว่า การลงทะเบียนขอพันธุ์กล้าไม้เราต้องเตรียมอะไรมั่งครับเดี๋ยวพาไปชมข้างในครับ อ่าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับ
ค่ะ
อ่าในการลงทะเบียนขอพันธุ์กล้าไม้เนี่ยครับ เราต้องมีเอกสารอะไรมาบ้างครับ
เอ่อถ่ายสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาโฉนดที่ดินตรงที่จะปลูกมานะคะ
อ่าครับสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ทะเบียนบ้าน
อ่า
ทะเบียนบ้านไม่เอา
แค่โฉนดที่จะปลูก
ใช่โฉนดที่ดิน
อ่าครับ แล้วก็การลงทะเบียนเนี่ย จะได้กล้าพันธุ์กี่ต้นกี่ต้นนี่ก็อยู่ที่ จำนวนคนมาลงทะเบียน แล้วก็จะหารเฉลี่ยให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วแต่ปีงบประมาณค่ะ
อ๋อแล้วแต่ปีงบประมาณ
ค่ะ
จะได้เท่าไหร่ก็ไม่แน่นอนนะครับอ๋อครับ
ค่ะ
แต่ก็
บางบาง บางปีมันก็ได้งบประมาณน้อยบางปีได้งบประมาณเยอะก็แล้วแล้วแต่ค่ะ
ครับ แต่มาลงทะเบียนนี่ได้ทุกคนแน่นอน
ที่ลงทะเบียนก็ได้ทุกคนนะคะ
ครับอ๋อยกเว้นแต่ตอนนี้คือปิดลงทะเบียนแล้วอย่างผมมาเนี่ย
ปิดแล้วค่ะเต็มแล้วค่ะ
ไม่ทัน
ค่ะ
อ๋อโอเคข้อมูลตรงนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเยอะเลย มุมนี้จะเป็น
โอ้ใหญ่มากเลย อันนี้สัก
อันนี้ต้นสักเนาะเนี่ยดูไปอันนี้เป็นต้นสัก
นี่ยางนา
นี่ยางนา นี่ครับ ยางนา เดี๋ยวไปมุมนู้นบ้างครับ มุมนี้เป็นอะไรเอ่ยโอ้โห เป็นเป็นสะเดาป่าสะเดายักษ์ หรือสะเดาอะไร โอ้โหอันนี้เป็นสะเดาครับเยอะมากเลย โอ้ นี่ครับฝั่งนี้เป็นสะเดาครับ ก็ใครอยากได้ครับก็จะไปติดต่อที่ เนี่ยครับ กรมป่าไม้มาลงทะเบียนไว้ แล้วก็ลงไว้ว่าอยากต้องการพันธุ์อะไรมั่งกี่ต้นอะไรอย่างเงี้ยครับประชาชนทั่วไปก็มาลงทะเบียนไว้ได้ครับ อันนี้เป็นต้นอะไรเอ่ย
นี่น่าจะเป็นแคแคป่านะ แค
น่าจะเป็นแค่แค่ป่าใช่ไหม
ใช่เขาเรียกแคแคป่าแค ดอกใหญ่ๆนะที่ชอบปลูกในปั๊มในอะไร
อ๋อต้นใหญ่ๆนั่นใช่ไหมที่เขาชอบปลูกตามปั๊ม
เออดอกขาวๆร่วงลงมา
อ่า ต้นมันใหญ่มันสวยดีครับเป็นร่มอย่างดี เยอะมากเลยครับ
เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนทุกปี ประมาณต้นเดือนพฤษภาครับ ทุกจังหวัดเลยครับ
โอ้ ฝั่งนี้เป็นอะไร อันนี้ขี้เหล็ก อุจจาระเหล็กครับฝั่งนี้เป็นอุจจาระเหล็กเนี่ย ขี้เหล็กเดี๋ยวมันไม่เพราะ
มันเป็นอะไรสลักบอกเลย
นี่อะไร
อย่าพยุงตัวนี้
อ๋อนี่พยุงนี่โอ้อันนี้เป็นพยุงครับ ไอ้ที่มันหมดไวจองเต็มไวเพราะว่าเขาจะมีงาน ของ อำเภอด้วยมั้ง มีงานเกี่ยวกับปลูกต้นไม้เนี่ย เขาก็เลยเก็บไว้ด้วยส่วนหนึ่ง
มันเป็นตัวใหญ่มัน
เนี่ยครับ เดี๋ยวไปมุมนู้นอีกครับนี่แค่ ส่วนหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราอยู่เนาะ
นู่นครับฝั่งนู้นอีกเดี๋ยว เอาฝั่งนู้นก่อนเออเดินไปนู่นแหละ โอ้โห เยอะขนาดนี้ยังมีเต็มอีกเหรอ
เมื่อวานมาซื้อที่นี่
เป็นแสนแสนต้นนะเป็นไม่ใช่น้อยๆนะ
มันเป็นแสนต้นแต่ทำไม คนก็ลงชื่อไว้เยอะมั้ง
ชุดนี้สองแสนน่ะเฉพาะร่มนี้เหรอ
อันนี้ต้นอะไรเอ่ย
ยุ่งเหมือนกัน
อ๋อนี่พยุงเหมือนกันครับเยอะพยุงนี่จะเยอะมากเลยครับ
หมดเลยแล้วนี่
โหมุมสุดท้ายนั่นก็พยุงใช่ไหมน่ะ
ยุ่ง ยุ่งหมดแล้ว
โอ้โห เนี่ยครับพามาชม ปันกล้าไม้ อันนี้พอพยุงครับพยุง
มันมันเผาเลยมันแก่แล้วนี่เนาะ
เยอะมากเลยนี่มันได้ที่แล้ว มุมนู้นเป็นอะไร ฝั่งนู้นก็เป็นพยุงครับเดี๋ยวเดินพาเดินชม พอดีไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่แถวนี้เลยครับมาเดินกันเองเลย อันนี้ก็พยุงทั้งนั้นเลยครับเนี่ย อันนี้เป็นอะไรฝั่งนี้ มีแต่พยุงล้วนๆเลยเนาะโอ้โห สวยงามไปหมดครับเขียวไปหมดเลยโซนนี้เป็นพยุงทั้งหมดเลย เดี๋ยวไปดูข้างบนนู่นครับ เนี่ยครับ
อร่อยขอให้แอมมาข้างนอกฮะเลย
เขาไม่มีเศษเศษให้สักห้าสิบหกสิบต้นว่าพยุงเนี่ยฮะ
นี่ต้นตะเคียนนี่
เนี่ยไปดูมุมข้างบนนี่ครับ
เพาะชำกล้าไม้พยุงและไม้มีค่าใน
อ๋อนี่ครับ เพาะชำกล้าไม้พยุงและไม้ มีค่าในสกุลเพื่อการอนุรักษ์ กล้าพยุง
สองแสนหนึ่ง
สองแสนหนึ่งหมื่นกล้าครับโอ้โหสอง
หนึ่งหมื่นต้น นั้นยังหมดแล้ว
เนี่ยครับที่เห็นเนี่ยสองเฉพาะพยุงนี่ครับสองแสนฝั่งนี้เป็น เพาะกล้าไม้ ขนาดใหญ่ ไม้อะไรนะ
อันนี้เป็นไม้อะไรฮะเนี่ยไม้
ตะเคียนนี่
ตะเคียนทอง
ตะเคียนทอง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
นี่ครับนี่ครับ
อ๋อนี่ตะเคียนทองใช่ไหมครับ อันนี้บอกตะเคียนทองเนี่ย
ตะเคียนทอง
อันนี้ตะเคียนทอง แต่ฝั่งนี้ล่ะเดี๋ยวฝั่งนี้
อันนั้นพยุงเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ก็พยุง
ตัวใหญ่แล้ว
อ่าใช่นี่พยุงใหญ่ถ้าโตแล้ว
หัวข่าวคุณดีเนาะ
เดี๋ยวมามุมนี้มั่งครับมุมนี้
อันนี้ คูณชัยพฤกษ์
อันนี้ต้นคูณ
ชัยพฤกษ์
คุณเนี่ย
ราชพฤกษ์ หรือมันกระพฤกษ์มันคือภาษาไทยเขาเรียก
ต้นคูณอันนี้ไม่ใช่อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อินทินิน
ฮะ
อินทินิน
อินทนินทำไมใบมันเป็นรูๆอย่างเงี้ย
ของกิน
แมงกิน
มันกิน
แมงกินบ่
ดอกสีม่วง
มันอ่อนเนี่ย
อินทนิน
สวยๆนะ
บอกดอกสีม่วงสวยๆอันนี้ก็เป็น
อันนี้ มะค่า
มะค่าครับฝั่งนี้เป็นมะค่า
โอ้ต้นนี้ไปปลูกสุดยอดเลยงามมาก
ต้นนี้กำลังสวยเลยเนาะ โอ้ได้ไปสักร้อยต้นนะ
ปีนั้น
ยกขึ้นรถเลยดีกว่าไหม
ว่าเอาถึง
ลูกแค่อยู่วัด
ไม่อั้นเลย
<laughs> โอ้โหกำลังสวยเลยเนี่ย
นี่ให้แก้ปลามัน
เนี่ยมามุมนี้ครับ
เอ๊ะนี่เฮ้ยแค่หน่อยตุ้ยอะ
อืม
อันนี้ อ๋อนี่นี่แค่ป่าแค่ป่า
ไปตั้งมันไม่ตั้งกันเนี่ย ทีนี้คันละเวียงกันเนี่ย
อันนี้แค่ป่าป่ะ
ใช่
เนี่ยครับ
งามผักเลย
อันนี้แค่ป่าสวยโอ้โห
โอ้ กลางของ
ก็ขังของเออ
กลางของกลางของ
ไหนโอ้
เมื่อกี้แค่ป่าอยู่โน่นอันนี้กลางของ
ไปขังของพอกันไป
กังของอ่าเปลี่ยนชื่อใหม่ครับกังของ แหม
นี่ก็บอกให้ไปอยู่อ่ะ
อันนี้ก็พยุงอันนี้อะไรเนี่ย
บอกให้มาบ่เนาะ
ตัวเนี้ย
อันนี้ก็คูณนี่แหละ
กู
คูณวะคูณ อันนี้ก็คูณครับ
คุณหมด นั่นตะเคียน
อันนี้ก็
เทียนมาถึงมุมเทียนเลย
นี่นะแถวของเขาตะเคียนหมดแล้ว
ตะเคียน อ๋อนี่สอง สองมุมนี่เป็นตะเคียนครับเนี่ย ตะเคียนทอง
น้ำไม้ซักเด้
ตะเคียนทองฝั่งนู้นเป็นอะไร
โอ้ไปเลย
ยังหน้า
ยังหนา
ยังเล็กอยู่ โอ้
ยังหน้าก็ต้องปอกเลยใช่ไหม
อ๋อนี่ยางนาครับ ยังเล็กอยู่ในยางนา โน่นครับ ยาวเลยนู่นนู่นครับ เขากำลัง ลงเพาะใหม่ๆก็ยังที่ยังเล็กอยู่ก็เยอะเลยครับ อ๋อนี่หนุ่มคนเดี๋ยวไปดูดินดินที่เขาทำกล้าครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูดิน เนี่ยครับเขาก็เตรียมดินครับ เตรียมดินใส่ถุงดำไว้ครับเพียบเลย นี่พาไปดูดินที่เขาเตรียมไว้นี่จะอยู่ตรงนี้ครับ เสียดายเจ้าหน้าที่ไม่มีคนอยู่ครับ อ๋อ อันนี้เป็นดินแดงๆก็เรียกอะไรเนาะ เนี่ยครับ เป็นดินสีแดงๆครับ พอดีมันย้อนแสงครับต้องดูฝั่งนี้ เนี่ยครับดินสีเงี้ยครับสีแดงๆ เนี่ยครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็น เนี่ยแดดมาส่องครับเลยดูไม่ออก เนี่ยเขาก็ผสมไว้เนี่ยครับอ๋อเป็นดินผสม เนี่ยครับ ดินผสมอย่างดีเลยครับ กองนี้เป็นอะไร กองนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นแกลบดำครับตรงนี้ ฝั่งนี้เป็นแกลบดำครับ อืม ดินผสมมันเป็นดินแดงครับดินแดง เยอะครับค่ะครับครับเดี๋ยวพากลับเข้าไปดูฝั่งนู้นใหม่ครับ โอ้โหเยอะมากเลยครับไม่น่าเชื่อ มาชั่วโมงนี้เขาบอกจองเต็มหมดแล้ว อดเลย ว่าจะมาลงทะเบียน สักสี่ร้อยต้นครับเอาไปปลูก เสียดายมาก สวยๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย โอ้เห็นไหมครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับเยอะมากเลย พันกล้าไม้ต่างๆ เสียดายครับเสียดายมาวันนี้ มีคนจองเต็มซะแล้วครับ เสียดายมากเลย เนี่ยครับเดี๋ยวดูมุมนี้ครับ เนี่ยมุมฝั่งนี้เยอะเลยครับเนี่ย นะครับ โอ้โห สวยงามมาก มองไปทางไหนเขียวเต็มไปหมดครับ
เออเออเออ เดี๋ยวตัวเราตลอด
ไอ้ยักษ์สามสิบต้นหนึ่งนะ นี่นี่เอาโต๊ะกี่ให้ให้ยักษ์ขึ้นหรอกว่า
<laughs> ครับสงบร่มเย็นดี เนี่ยกะสี่คนในกะได้คนละสี่ร้อยสองร้อยต้น
ลบแล้วครับ
หนึ่งสองสามสี่สองหกร้อยต้นครับเป็นแปดร้อยรวมผมด้วย สรุปคือไม่ได้เลยสักต้น